แล้วมีเรื่องต้องปวดหัวอีกแล้วนะครับสำหรับขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์นะฮะที่ถูกอดีตพนักงานสาวนำชื่อบริษัทไปแอบอ้างโดยเธอได้โพสต์ภาพอดีตพนักงานใน IG Story พร้อมกับข้อความบุคคลที่สังคมควรระวังเนื่องจากอดีตพนักงานคนนี้ได้ออกจากบริษัทและได้นำทรัพย์สินของบริษัทไปด้วยและก็เพิกเฉยในการนำมาคืนเมื่อทวงถามทางบริษัทจึงต้องแจ้งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนนี้ที่ไปแอบอ้างในนามของบริษัททางบริษัทขอไม่รับผิดชอบและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปล่าสุดน้องขวัญก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ
คือเบื้องต้นเราก็ชี้แจงไปโดยส่วนตัวแล้วทางบริษัทแล้วโดยตัวขวัญเองด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ทำเป็น step เป็น process ไปอะค่ะ1 2 3
อืม
เพราะว่าก่อนที่ตอนแรกวันนี้เราจะไปแจ้งความใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ของบริษัท
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เลยเอาของมาคืนก่อนตอนที่เมื่อวานขวัญได้โพสต์ไปคือเหมือนเป็นคนใหม่ที่เข้ามาตอนที่เราแบบต้องการจะช่วยเหลือคนที่เขาตกงานเรามีอาชีพให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการทำงานมันต้องอยู่ในกฎเกณฑ์มาตรฐาน
อืม อืม
เดียวกันในบริษัทถูกปะคะพนักงานทุกคนต้องทำเหมือนกันมันไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ
ค่ะ อืม อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยกรณีต่างๆก็คือได้สิ้นจากการเป็นพนักงานในบริษัทเราตอนหลังเนี่ยมันของของเราเขาไม่ยอมเอามาคืน
อืม
แล้วมันระยะเวลาหลายวันแล้วอะค่ะคือเมื่อเช้า
อืม
เราก็ไม่ต้องไปแจ้งความแหละขวัญไม่ได้เครียดนะคะเพียงแต่ว่าขวัญรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม
ค่ะ
กับพนักงานคนอื่นๆของขวัญด้วยแล้วขวัญก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
คน อืม อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ